ตัว <laughs> ดูมานั่งคอยวิ่งตาม ดูพุงก่อนนี่ <laughs> ดูพุงก่อน มันจะกินทุกรอบไม่ได้ เห็นหน้าแล้วกินทุกรอบไม่ได้ <laughs> นอนอยู่ใต้ท้องรถนะ ลุงเดียเดินมาดูว่า วางระเบิดไว้หมากไหมไง ว่าถ้าวางไว้หมากก็ จะฉีดน้ำนะครับว่ามีแดดอยู่ แต่ไม่มีครับระเบิดมีอยู่ลูกสองลูกไม่เป็นไร เห็นหน้าไม่ได้ มันจะทุกรอบไม่ได้นะ มันจะทุกรอบไม่ได้นะมันจะทุกรอบไม่ได้นะ อร่อยไหมอ่ะ อันญี่ปุ่นพี่หญิงอร่อยไหม ขนมญี่ปุ่นนะ <laughs> ทุกรอบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่เอา ทุกรอบเลย <laughs> ทุกรอบทุก <laughs> มันทุกรอบไม่ได้ เข้าใจไหม นี่ดู ไม่ต้องได้เดินเฉียดกันมาเนี่ยตรงนี้ ไม่ต้องเดินเฉียดแล้ว โอ้ กัดกัด โอ้ ตอนนี้ถนนใหญ่ยังไม่กล้านะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยออกไป เดี๋ยวแต่วันไหนเกิดออกไปสัก ตัว หรือตามแม่ก็ไปสักรอบรับรองได้ครับ ทีนี้แล้วต้องระวังกัน คือไม่ใช่ว่าหิวเลยนะครับแต่ก็ได้เอ็นแล้วก็ได้เดินตามนะ เนี่ยวัคซีนแล้วก็จะมียาของเด็กกำจัดมัดนะครับ เดี๋ยว วันไหนไปก็คือจะพร้อมหมดทุกอย่างนะครับ ไม่เนี่ย ให้พอได้วิ่งตามมานี่แต่จริงไม่ใช่ก็กินกัน ยังไงอีกยังไงอะ ยังไงยังไง โอ้มดครับผมมด ไหนดูดิ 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 อันไหนดูดิ อันไหนดูดิ ไม่มีเว้ยอันไหนดูดิ อันไหนดูดิ อันไหนดูดิอันไหนดูดิ อันไหนดูดิ ลุงเดียนั่งรีด ดูก้นก็นะครับผม ก็ไม่มีนะครับก็กันอะไรรู้เป็นไรครับผม ดู เอางับเข้าไป เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ย เอาหญิงใหญ่โอ้ยหญิงเล็กโอ้เอา ปูมาทำไม โอ้ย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  โอ้ยเจ็บ โอ้ย เอ้ย วิ่งงับโอ้ย นี่ ให้น้องโตกว่านี้นะฉีดวัคซีนอะไรให้ครบเรียบร้อย แล้วก็ขอให้เจอ เจ้าของคนใหม่ที่รักน้องนะ เลี้ยงดีกว่าลุงเดียนะลุงเดียเลี้ยงได้แค่นี้เนาะ เอ้ เอ้ เอ้เอ้เอ้ เอ้ คือนะครับมี FC บางคนบางฐานคอมเมนต์มาว่าทีมหลังบ้านก็จ้างมาแก่ให้เลี้ยงดูแลน้องหมานะครับ คือแล้วก็อ้าว่าเตียวมาจองตัวนี้ให้คนนั้นตัวนั้นให้คนนี้บางทีก็พูดยอกกันเล่นๆนะครับผมนะ ครับอย่า เดี๋ยวราม่าหลายสาระนักเรงครับผม นะ มันเป็นอะไรที่ว่ารู้ไม่จริง นะครับแล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์ไร้สาระ นะครับเก็บสมองส่วนนั้นของคุณ ในสิ่งที่ดีๆนะครับ เอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับผมนะ คิดอย่างอื่นนะ ไม่เอาไม่เอา ถุงขนมไม่เอา ชอบจริงกับถุงพลาสติกครับ นะ เนาะน้องเนาะ พร้อมที่จะจองจะเน็บจะกระแนะกระแน่ตลอดครับผม นี่ครับต้องอยู่แบบเด็กๆนะครับเห็นไหม เอาสมองส่วนนี้ของเด็กๆนี่ครับจำไว้นะครับผมเนาะ ว่าตื่นมาน้องหิวน้องกินอิ่มน้องอยากเล่นน้องอยากนอนแค่นั้นพอครับ นะคิดให้ได้เหมือนน้องหมาบ้างครับผม อย่าไปคิดเรื่อยมา <laughs> นะน้องนะ <laughs> นะน้องนะ เอามาจากไหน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  นะ ก็ไม่ใช่สิ่งของนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีหัวใจนะครับผมนะ ไม่มีใครเป็นเจ้าของก็ได้หรอกครับผม แม้แต่พ่อเอกที่เป็นเจ้า ที่เป็นคนพาแม่ดีๆก็มานะครับผมนะ มนุษย์เราก็เหมือนกันครับผมมนุษย์เราก็เหมือนกัน ต่อเราลูกเราเองเราก็เป็นเจ้าของจิตใจก็ไม่ได้นะครับผมนะ ก็โตมาเขาก็จะไปในวิธีทางของเขานะครับผมนะ <laughs> อันนี้บางทีแบบ เต็มเกินครับคอมเมนต์มา <laughs> นี่ วันนี้แดดดีครับผม แม้แต่ลุงเดียกันนะครับผมนะลูกของลุงเดียกันนะครับ โตขึ้นมาเขา ก็เป็นเจ้าของชีวิตเขาครับผม ลุงเดียเป็นแก่พ่อผู้ให้กำเนิดนะครับผมนะกับมีหน้าที่เลี้ยงดูเขาว่าเจริญเติบโตเป็นคนดีของสังคมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น คอมเมนต์อะไรก็คิดให้เยอะๆครับผม คิดให้เยอะๆ เมื่อบางคนที่คอมเมนต์มา บางทีไม่ใจเชื่อฟังพ่อแม่มา ยังเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง <laughs> หัวใจยังเป็นของตัวเองนะครับ บางสิ่งบางอย่างเราดูเพื่อความบันเทิงนะครับใน ช่อง YouTube นะครับผมเนาะ ในโซเชียลนะครับ ใช่ไหมเนย ใช่ไหมน้องเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม แต่ที่โรงเรียนใต้ต่อได้ดูหรือทีมโรงพยาบาลใต้ต่อได้ดูนี่มันไม่ใช่คอนเทนต์ครับผมนะ <laughs> ไอ้นี่เนี่ยนี่แล้วมันจะเก็บภาพที่ไหนสวยงามอะครับผม นี่ก็คือเอาธรรมชาติกันเนี่ยใต้ FC ดูครับ มันไม่ได้เตรียมเลยครับพอเตรียมไม่ได้ครับดูสภาพ ที่เราเตรียมให้เด็กๆนอนก้าวแต้วกันให้เรียบร้อยภาพออกมาสวยงาม ไม่ครับผมนี่ดูสภาพเนี่ยเอาเนี่ยใต้กันสดๆเดียวตามเนี่ยครับ ไม่ต้อง จัดจ้าเกลืออะไรต่างสิ้นครับผม บางทีคนนู้นมาเขาเห็นมันน่ารักนะครับเขาก็อุ้มคนนี้ขอนะคนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้มันก็คือเราค้ำๆกันนะครับผมนะ ดูเพื่อความสนุกบันเทิงเพราะเนี่ยเด็กๆมันน่ารักครับ อย่าจริงจังนักแรงครับคอมเมนต์ ทำอะไรกันอ่ะอะทำอะไรกันอ่ะ <laughs> นะยิงเหล็กนะ นะเออเอานั่งดิ <laughs> นั่งดิ <laughs> เห็นไหมครับคอนเทนต์ดีนะครับ <laughs> สร้างเด็กๆได้ครับ <laughs> นี่มันนอนอยู่ใต้ท้องรถนะลุงเดียเดินมาว่ามาดูรถสักนิด มันตามลุงเดียมาเล่นกันตรงนี้ เอาเลยจับกูกันละ ยังไง ยังไง ก็ไม่ได้ว่าเลยนะครับแกบอกว่าอย่าจริงจังกันนักแรงนะครับกับชีวิตเนอะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกนะครับผมนะ ดูเพื่อเราผ่อนคลายครับผม รีแลกซ์นะครับแม้แต่เราดูนั่งโบนะครับเขาก้าวฟันกันครับนั่งก้าวโรงเนาะ เราก็ไปดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะ ผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับผมรีแลกซ์ผ่อนคลายเหนื่อยจากงานหรือเหนื่อยจากอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ เรามาจริงจังไม่ได้ครับผมเล่นไปดูนั่งโบนั่งฝรั่งเดี๋ยวว่าเขายิงกันเขาระเบิดตึกกันแล้วเรามาทำตามจริงจัง อินมันไม่ใช่ครับ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย <laughs> ดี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  เวียนวงนอกมาอีกเดี๋ยวโดนอีกดีดีเรียบร้อยมีผู้สกัดแล้วนึง <laughs> มาทำไมอีกดีดี <laughs> เรียบร้อย แล้วซนมาทำไมเรียบร้อย นี่ลุงเดียจะไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยสาริป <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสงสารดีๆครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม